ก็จะมาถึงไพ่ประจำวันที่ 27 ของคนวันอังคารนะคะไพ่ประจำตัวของคนวันอังคารก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่5ข้าวหลามนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ดีนะคะ ก็เรื่องของ วาสนาจุดวาสนาจุดพลังงานดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คนวันพฤหัสดีออกมาเรื่องของจุดของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะคนเกณฑ์โชคลาภดี เพียงให้ท่านมุ่งมั่นให้ท่านตั้งใจ ให้ตั้งเป้าหมายแล้วท่านจะประสบความสำเร็จแต่ในเรื่องของการงานก็ต้องทำตามกฎกติกาทำให้ถูกต้องแล้วก็ เขาเรียกว่า ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้พระไหว้เจ้าไหว้ครูบาอาจารย์แล้วก็นอบน้อม เคารพกติกาแล้วก็หัวหน้างานเจ้านายของคุณ ตั้งใจทำงานวันนี้คุณจะปังแน่นอนค่ะถ้าคุณยังไม่ตั้งเป้าหมายวันนี้คุณตั้งเป้าหมายได้เลยนะคะคุณจะได้ พบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภการเงินเพียงแต่การงานอาจจะหงุดหงิดจุกจิกบ้างกับผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้องอดทนนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้น มองแล้ว ไพ่ประจำของคนวันอังคารเนี่ย ก็ถือว่า เป็นไพ่ที่ จะสังเกตได้ว่าเลข5ไพ่ปกติแล้วมัน มีตัวเดียวแต่ตัวนี้ไพ่เลข5มีมาตั้ง2ตัวเลข5ขึ้นเยอะ มันบอกถึงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของกติกาเรื่องของกฎเรื่องของความรู้ความสามารถเรื่องของอารมณ์ของตัวเองนั่นแหละต้องจัดการให้ดีกับผู้ใหญ่กับเจ้าของงานคุณต้องตั้งหน้าตั้งใจต้องทำให้ถูกต้องถูกกฎกติกาขึ้นมาปกติมีแค่ใบเดียวนี่ขึ้นมาตั้ง2ใบนะไม่รู้มาจากไหนก็เพิ่งเห็นนี่นะว่าไพ่ชุดนี้มี5โพธิ์ดำขึ้นมาตั้ง2ใบขึ้นมากับคนวันอังคารด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอะไรที่ถูกต้องคุณจะได้รับความสำเร็จถ้าทำอะไรคุณจิตใจของคุณขุ่นมัวไม่มีความ จริงใจไม่มีความถูกต้อง คุณก็จะไม่ได้รับโชคลาภความสำเร็จในวันนี้ แต่คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็น คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคนวันนี้ก็ถือว่าให้โชคให้ลาภอุปสรรคปัญหาของคุณก็คือคุณอย่าดื้อจนเกินไปอย่าเชื่อมั่นตัวเองจนเกินไปอย่าทำตามอารมณ์ตัวเองจนเกินไป วันนี้คุณต้องทำอะไรด้วยหลักการด้วยเหตุด้วยผลแล้วคุณจะประสบความสำเร็จปังๆนะคะคนวันอังคารขอให้โชคดีสำหรับวันนี้นะคะก็ เป็นไพ่ค่อนข้างออกมาดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณตั้งความหวังตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำให้มันเต็มที่อย่ามัว แต่เขาเรียกว่า คิดเยอะกลัวคน อื่นเขา จะ